สวัสดีครับนักเรียน คลิปนี้ก็เจอกันในคลิปที่ หก แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะ มาสอนเรื่องการเคลื่อนไหวแบบ shape tween นะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ เราเปิดโปรแกรม Adobe Flash ซี เอส หก ขึ้นมาเลยนะครับ โอเคครับ เมื่อได้หน้าตาอย่างนี้แล้วก็ กด Action Script สองจุดศูนย์ นะครับ อ่า เราก็จะได้เป็นหน้ากระดาษขึ้นมานะครับ คลิปนี้ก็ ไม่ยากครับ ง่ายๆเหมือนเดิม ไปที่ layer ที่หนึ่งครับ สร้าง อ่า เราจะสร้าง เป็นรูปอะไรนะ โอเค ใช้เครื่องมือนะครับ วงกลมก่อนนะครับ วงกลม สมมติว่า รูปของเรา เราจะเอารูปพระจันทร์มาก่อนนะครับ พระจันทร์ไม่รู้เป็นพระจันทร์หรือเปล่า อยากให้มันกลมนะครับ ให้กด ปุ่มชิปค้างไว้นะครับ ถ้าอยากให้มันกลม พระจันทร์ใส่สีซะหน่อย พระจันทร์สีเหลือง ใส่สีเส้นด้วยนะครับ ใช้เครื่องมือ selection tool คลิกที่เส้นครับ เปลี่ยนสีเส้นนะครับ นี่จะเอาเป็นเหลืองเข้ม เชเหลืองอ่อนๆนะ อันนี้เหลืองจากเหลืองเข้มสักหน่อย โอเค <coughs> เคยบอกไปแล้วครับว่าการ เคลื่อนไหวแบบ shape tween นี้จะเป็นการเปลี่ยนอีกรูปร่างหนึ่งไปยังอีกรูปร่างหนึ่งนะครับ สมมติว่าครูอยากเปลี่ยนพระจันทร์ ไปเป็นต้นไม้จะได้หรือเปล่าครับ หรือจะเปลี่ยนพระจันทร์ เป็นคน ที่มีรอยยิ้ม ประมาณนี้ โอเคนะ สมมติว่าครูจะไปที่ตอนนี้ครูวาดอยู่บน layer ที่หนึ่งนะครับ ครูจะไปสักประมาณ layer ที่สิบห้าเอ้ยไม่ใช่ layer สิ พูดผิดพูดผิด มั่วแล้ว อันนี้เป็นเฟรมนะนี่เป็นเฟรมครับ layer คือตรงนี้ ตอนนี้ครูมีแค่หนึ่ง layer พูดผิด ตอนนี้นะครับครู อยู่ที่เฟรมที่หนึ่งแล้วนะครับ จากเฟรมที่หนึ่งไปที่เฟรมที่สิบห้าแล้วกัน ให้กด เอฟ หก นะครับ insert insert keyframe นะครับ เอฟ หก หรือโค้ด insert keyframe เอฟ หก นะครับ โอเค ถ้าครูไปที่เฟรมที่สิบห้าแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ อย่างนี้ให้เป็นให้เราไปเลือกที่ Free Transform นะครับเลื่อนไปนะครับ เลื่อนไปที่เฟรมที่สิบห้า เลื่อนไปจุดนี้ ส่วนว่าครูจะ มันเปลี่ยน จะให้มันเปลี่ยนไปเป็นรูปอะไรนะ ให้เปลี่ยนไปเป็นรูป รูปคนดีกว่ารูปคนนะ โอเครูปคนก็ เดี๋ยวจะใส่ตาให้มันหน่อย ใส่รูปตาใส่ตาให้หน่อย ตา นี่เป็นคิ้วนะครับ โอเคกดชิปค้างไว้ชิ้นหนึ่ง อ่าแล้วก็ มีปาก โอเค มานี้ แล้วก็ จะเปลี่ยนขนาดเส้นให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึง กดผิดแล้ว เอาเฉพาะส่วนนี้ ทำผิดทำผิดเอาใหม่ลบใหม่ลบใหม่ลบทำใหม่ครับทำขาให้มันหน่อย ไปที่เส้นนะครับใส่สโตรกก่อน โอ้โหใหญ่เกินไปครับ นี่ก็ยังใหญ่อยู่ครับเอาสักประมาณยี่สิบแล้วกันนะ ยี่สิบ โอเค ใหญ่หรือเปล่าเนี่ย ยังใหญ่อยู่ยี่สิบก็ยังใหญ่อยู่ครับ เอาสักประมาณ ห้านะเอาห้าเอาห้า โอเคห้าได้นะครับห้าได้ วาดแบบง่ายๆวาดคน จากรูป วงกลมนะครับ จะให้เปลี่ยนเป็นรูปคนดูนะครับมันจะเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนยังไงเป็นรูปคน โดยจะใช้ คลิกขวานะครับเฮ้ยไปที่จุดที่หนึ่งนะครับคลิกขวา insert shape เอ้ย create นะครับ create shape tween อ่า ดูนะครับว่ามันจะเปลี่ยนยังไง แล้วกด Ctrl Enter อีกครั้งครับ มันเร็วเกินไปใช่ไหมครับมันเร็วอ่ะมันเร็วให้เรากด เอฟ ห้า ไปที่จุดกึ่งกลางนะครับจุดกึ่งกลาง อ่า ไปที่เฟรมที่ห้าก็แล้วกันแล้วกด เอฟ ห้า นะครับ ให้มันเลื่อนช้าๆดูนะครับ วงกลมของเราจะแปลงร่างเป็นคน กด Ctrl Enter ครับ เป็นไงครับ วงกลมของเราก็จะแปลงร่างเป็นคน อ่าถ้าอยากให้มันเฟรมมันหยุดนะครับ เฟรมมันหยุดไปแล้วก็ ไปที่เฟรมสุดท้ายนะครับอ่าถ้าอยากให้มันหยุดเป็นคน ไปที่เฟรมสุดท้ายแล้วก็ กด เอฟ ห้า นะครับอ่าไปที่ ตอนนี้มันอยู่เฟรมที่หกสิบกว่าๆนะครับ คุณจะไปสักเฟรมที่หนึ่งร้อยนะครับอ่ากด เอฟ ห้า แล้วก็ลอง Ctrl Enter ดูครับ ฟีฟโอ้โห นี่ครับ ก็จะช้าลง ริฟ โอเค ประมาณนี้ได้ไหมครับ ก็มีแค่นี้ครับสำหรับ การเคลื่อนไหวแบบ shape tween โอเคหวังว่าพวกเราคงจะทำได้ทุกคนนะครับ คลิปนี้ครูก็ขอจบวิธีการสอน การเคลื่อนไหว แบบ shape tween ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับ